สวัสดีค่ะ ช่อง Sukanya Travel England นะคะ ท่องเที่ยวทำกินถิ่นอังกฤษวันนี้ก็จะพาพี่น้องเข้าป่าไปหาเห็ดกันนะคะ ไปเลยค่ะ
พี่น้อง เฮีย ฮาด กำลังเกิดอะ ปาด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  ดู ตัดขาแป๊บนึงเด้อจ้า Sukanya Travel England นะคะ ท่องเที่ยวทำกินในถิ่นอังกฤษพี่น้อง ตื่นเต้นตื่นเต้นมาเก็บเห็ดจ้ะนี่ดอกหนึงเบิ้ง อีพ่ออีแม่กำลังออกอ่ะ พ่ออีแม่ข่อยเอ้ย กำลังแกงแซ่บจ้า โอ้น้ำเนาะ มา โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดอกนึงพี่น้อง ไอ้ วันนี้ได้หลายดอกเลยเกือบ10 ดอกเลยวะ โอ้ย เดี๋ยวพี่น้องเบิ้งกำลังงามๆจ้ะ เบิ้งกำลังพ่อแกง เนี่ย เบิ้งในถุงหลายๆเป็นไดแล้ว หาแต่อ้อมใต้ต้นนี้ก็ได้เป็น10 ดอกแล้วพี่น้องเบิ้ง เนี่ยจ้ะ เนี่ยกำลังพ่อแกง เห็ดหน้าแร่นำ เดี๋ยวถ่ายรูปส่งเขาก่อนว่าเห็ดเขาจีบ่ เนี่ย เห็ดเขาจีบ่พี่น้อง ดอกใหญ่คักพี่น้องดู ว่าได้แก่ได้จ้ะ ใหญ่คักใหญ่เนี่ยพูนดอกนึงแก่แล้วพูนนะพูน ท้องแก่แล้ว ปาดพี่น้อง ปาดเบิ่ง โอ้ มีใหญ่แท้ ใหญ่คักใหญ่เนี่ย เบิ่งเบิ่ง ปาด ขากำก็สิบ่ห่ม เธอ แก่ ล่มเลย ปาด โอ้ นี่ดอกหนึ่ง โอ้เห็ดผึ้งแอนโด really big <laughs> very big look พ่อชิดี <laughs> I got two so big but it's old now look how big <laughs> okay เอาได้เห็ดผึ้งหวาน ดอกใหญ่คักใครเนี่ย พี่น้องเอ้ย พี่ นี่ละงางอยู่พี่พันลมไหมใหญ่หลายเนาะพี่ ใหญ่หลายกับพักกันลมพี่ดอกหนึงพี่น้องเบิ้ง ปาดแหม่ เอ้ย หลายเท่ ขาพี่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ หนาม ขาเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ปาด ขาเห็ดข่อย เอาเบิ่ง สามดอกก็แกงอิ่มแล้วเนาะพี่ ปาด เห็ดนี่ ดอกใหญ่แท้ละ ไม่ได้ไปไสอยู่ เบิ่ง หมานโพดดอกเว้ย น้องเบิ่งกระรอกกัดกินขาเห็ด ปาด กินก็บ่เป็นหยังวะ กินน้ำก้นมัน พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ก็ตัดออกสิคะ กระรอกกินซื่อๆ เนาะ ปาด เบิ่งดอกเห็ดข่อย เลย ไอ้ยะ ตะมุตะมิเลย เบิ่งขา พี่น้องเอ้ย <laughs> ขาเห็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ พูน มันต้องมีห้าจ้ะ มันต้องมีมากกว่านี้จ้ะ <laughs> นี่จ้ะค่ะ นี่นะคะ โอ้ เก็บม่วนก็ เห็ดนี่ก็แม่นนี่ล่ะจ้ะ หนึ่ง โขก็ได้ค่ะ กำลังเป็นตะแกงนะ กำลังออกเว้ย พูดดอกหนึ่งหก อีหลีพุ่นน่ะ มันหลายแท้ล่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ นะ ต้องไปก่อน จะได้พ่อแกงแล้วเด้อเนี่ย เอาดอกนี้ เห็ดอย่างอื่นไม่เอา กลัวตาย ตัดขาบัดนี้เฮา หาย นี่จ้า เก็บได้เทื่อละส่ำนี่อะ พี่น้องป้องปาย ดูขาเห็ด เว้ย บ่อยากไปเฮือนเลยวะ เด้อจ้า เบิ่งเด้อจ้า เบิ่งเด้อจ้า เนี่ยจ้า เห็ดผึ้งเนยจ้า เบิ่ง ตุ่มปุ่ม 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 อ้าย นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง แม่เบิ่ง อ้าย ขาเพิ่นเนาะ <laughs> ขาเพิ่นแม่ ตะปูอยู่เบิ่ง <laughs> การ์ตูนเถอะล่ะ เพีย เฮ้ย จ้า เบิ่งเด้อจ้า เบิ่งเด้อจ้า เนี่ยจ้า ข่อย เฮ้ย กำลังแทงออกตะปูติปิ บอดี้การ์ด ใหญ่แน่ ฮะ ว้าว ขาน่ะ เบิ่ง <laughs> เฮ้ย หายพี่น้อง ดูขาเห็ดข่อยนะจ๊ะ แกงจักหัวเหยียบ ต้องมีมากกว่านี้สิ เออ เห็ดนาแล บ่เอา ย่านตาย แม่นเห็ดนาแลบ่พี่น้องเบิ่ง บ่แน่ใจ บ่กินเด้อจ้า เอาแต่เห็ดผึ้งนะคะ โอ้ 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 พี่น้อง นี่ โอ้ พี่ ป้าป้า ป้าด พี่น้อง เนี่ย ปาด กำลังเกิดอะ ปาด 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 ดู โอ้ย เนี่ย สามดอก โอ้ย ตัดขาแป๊บนึงเด้อจ้า โอ้ย นี่ดอกหนึ่งพี่น้องดู เนี่ยจ้ะ ปาด ปาด เก็บก่อนนะคะ ดอกหนึ่ง ปาด ขา โอ้ พี่น้องค่ะ โธ่ เบิ่งเด้อจ้า เบิ่งเห็ด เห็ด เห็ด ตุมิ ตุมิ แบบใหญ่แบบน้อยมีเบิดจ้ะ คักหลายแล้ว โอเคพี่น้อง ได้อยู่ดอกประมาณจักกิโลวะ 5 กิโลได้บ่ ไป โอเคจ้ะ ย่างเมือบ้านจ้ะ จ้า สำหรับมื้อนี้นะคะ ก็ได้เห็ดหลายแล้ว เมือบ้านเมือซองดีกว่า กลับบ้านกันเลยนะจ้า จ้า ได้หลายหลายก็บ่ดีนัก ย่างกลับหม่องเก่าจ้ะ ดูดกมาก ดู เนี่ยจ้า ป่าเก็บเห็ด ป่าเก็บเกาลัดนะคะ นี่นะคะพี่น้อง ดู ดกคักดกแน่ เนี่ยจ้ะ แม่นเบิดต้นเกาลัดเขียวๆ เนี่ยจ้ะ
We just go follow the road round it.
โอเค เกาลัดทั้งนั้น ได้หลายก็ได้หลาย วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ และให้กำลังใจนะคะ See you soon รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ